สวัสดีทุกคนวันนี้เราพบกับน้องอูอีกแล้วเนาะพบกับซองน้องอู Oulongxan
แล้วกลับมาพบกับน้องตุ้ยแล้วพบกับน้องตุ้ยยุ่ยสองล้อเที่ยวลาวเอาต่อมาดิเดี๋ยวว่าอย่างต่อ
วันนี้ <laughs> วันนี้พวกเราสองคนกับพ่อน้องอ้วนสิพากันเดินทางไปหมู่บ้านสบแจมเนาะหมู่บ้านสบแจมเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นหมู่บ้าน ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นหมู่บ้านหัตถกรรมที่คนในหมู่บ้านสิ ต่ำหูกต่ำแพด้วยกันนะทุกคนเฮาสิไปชมเนาะแล้วเราก็สิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศระหว่างทางเราจะเดินทางไปเราจะขี่เรือไปเนาะทุกคน อากาศมื้อนี้ก็บอกเลยว่าหนาวเครื่องตีซ้อนเสื้ออากาศหนาวแล้วก็ขากลับมาพวกเราก็สิมีกิจกรรมขี่เรือมาหาปลากินข้าวป่าเนาะทุกคน แต่ว่ากินข้าวป่ากับล่องเรือขากลับนี่เบิ่งดูซองตัวย่อยเด้อแต่ว่าซองอูสิพาทุกคนตอนขี่เรือไปแล้วก็ชมหมู่บ้านสบแจ่มเนาะเขาบอกว่าระหว่างทางฮะ อ๋ออยู่คุณทาเดี๋ยวอยู่ระหว่างทางที่จะไปหมู่บ้านสบแจ่มมันเขาบอกว่าคือฮาลองเบ้คืออยู่เวียดนามเลย ซึ่งอู้ก็บ่เคยไปเทื่อหรอกเห็นแต่วิดีโอหรือว่าเห็นแต่รูปภาพเนาะถ้า เขาก็ว่าประมาณนั้น แต่ว่าเราไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นคือที่แบบเขาเจ้าเว้าแท้บ่เบิ่งระหว่างทางเราสิลงท่าเรือไปนี่อู้จะเห็นปลาบ่บวนเมื่อกี้นี่ ตัวบักใหญ่เลย
โอ้ย โอ้บ่นั่นฟุ้งกันเหรอเห็นขาวๆอยู่
เออ ไป อันนี้เราก็สิขี่เรือไปแต่บ่รู้สิขี่เรือหยังไปเด้อน่าจะเรือน้อยเนาะ จะขึ้นไปทางเหนือพุ่นนี่
เขาเจ้าเอิ้นเฮืออย่างเฮือหางยาวสิวะ
น่าจะเรือหางยาวนี่ เราสิพากันไปหมู่บ้านสบแจม ทุกไผที่มา เมืองงอยเก่าน่ะ ต้องได้ไปหมู่บ้านสบแจมทุกคน มันเป็นไฮไลท์ของอยู่นี่เลยแหละ มาแล้วต้องได้ไปสินะ บริเวณนี้ก็เป็นท่าเรือเนาะ
เจ้าว่าเราเฮ็ดหยังหั่น
เราเอาน้ำออก
หึโอ้เขาก็บ่ฮู้ไม่ถามสิ
นี่ อ้าว <laughs> โอ้โดยเบิ่งเหือนี่แม่ครับมีอันนี้อีกนี่
อืม
ปิ่นดิวดิว คักดี เดี๋ยวเฮาบ่ฮู้เฮาสิขี่เรือตัวใดไปเดี๋ยวเพิ่นจะเอาเรือมาต้อนเฮาแล้วก็เฮาสิพากันขึ้นเรือไปเนาะไป ตอนนี้ลงมาฮอดเรือเนาะเฮาก็ได้ใส่ชูชีพแล้วก็พร้อมกับพ่อน้องอ้วนกำลังสิเกี่ยมออกเรือไปละอันนี้ก็เป็นเรือของประชาชนสิขี่กายเฮาไปนี่ โอ้ของอยู่ของกินเต็มเลย <laughs> น่าจะซื้อเครื่องเมือเดี๋ยวจักหน่อยเด้อ
เขาเจ้าเข้าไปซื้อตัวเมืองพุ่นติ
เออแม่นน่าจะอยู่หนองเขียว
อาจจะไปซื้อหนองเขียวเนาะ
แม่นอันนี้เฮาสิพากัน
หันหัวเฮือเลยบ่
เอาเรือออกแล้วก็สิพากันถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งเนาะไป ตัวย่อยกำลังเอาดึงเรือออก โอ้ย มือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำไปตัวย่อยเอ้ย
แม่นหยัง
บ่ช่วยหยังก็อย่าเฮ็ดหยังเลยหั้นนะ
โอ้โหบ่สวยว่ะนี่
เออบ่ช่วย
ป้าบ่สวยว่าซั่น
ฮู้พายอยู่อ่ะเอาเข้าพายไว้นั่นวะ
ป้าบ่บาปข่อย
บ่ได้พายแล้วนั้น
พายแล้วนี่สวนก็ไปหน้าเฮาเฮ็ดอันนี้เฮาเอาหัวออกนอกนะครับ
เอาแม่นว่ะ
โอ้บัดนอกขนาด
เอาแม่นว่ะ <laughs>
พายเฮือบ่เป็นหยังเว้าให้หมู่อยู่
โอ้ยยักก็พายบ่เป็นกันมึงไหม
เอาพายอันนี้มันก็ไปหน้าคันพายอันนี้มันก็ออกข้าง
แนวนั้นไผสิ โอ้โห
โอ้โหข่อยเคยพายเฮือเก่าจะบ่ฮู้อะ
ไป โอ้แม่นว่ะ ขอโทษบ่ฮู้ นี่ <laughs> ว้าว
เอา รถไปส่งแม่มมาไว้ข้ามคิ้วเมือทาง
ต้องใส่เสื้อซูซีไปทุกคน
พายอันนี้ก็ไปหน้านี่ไปอันนี้ นี่คันว่ามันเลี้ยวหลายเขาก็เฮ็ดอันนี้ไป
อืม โอ้ยคือเนาะฉันพาขายพายข้ามนี่ดิดู ฮะ
เอาลงไปเอา
<laughs> ลงโทรศัพท์อยู่นี่
พายไปเลยเนาะข่อยสิพายเอา
บรรยากาศก็เป็นแนวนี้น้ำก็เขียวๆเนาะบ่อนนี้เป็นบ่อนที่เขาบ่ให้หาปลาที่บ่อนนี้มันตัวมองสงวนเนาะมองนี่
ยังบ่เปลืองน้ำมัน
เขตนี่
อยู่นี่นี่วะ บ่ได้สงวนติแม่นบ่ อยู่นี่
สงวนเหรอวะบ่ให้หาเด้
สงวนวะ
นี่ ฮะเดี๋ยว เจอกันตอนบรรยากาศขี่เรือไปทุกคน อ้าทุกคนบรรยากาศโคตรงามเลยโอ้ตัวย่อย โอ
สุดย้อด
คักบ่
สุดยอดตอนนี้กำลังที่เร่งออกไปนี่
คักแฮง ตอนนี้กำลังพวกเรากำลังเร่งออกไปเนาะพวกเรากำลังออกจากท่าเรือนี่ ท่าเรือก็สิอยู่บริเวณนั้นเนาะเขาก็เลยออกมาทางบริเวณนี้ทางฝั่งนี้ก็ที่สังเกตเห็นเป็นต้นไข่นะเป็นต้นไข่ที่เราเอามาเป็นเฮ็ดเป็นโคลั่นน่ะนะนี่เราก็สิขี่แม่ต้นไข่
ประกอบกับ ต้นกล้วยเห็นปะ
แม่น เอามาใส่ต้นกล้วยแต่ว่าเมื่อวานนี้กะเขาก็ชวนลั่นโคอยู่ได้แต่ว่าเราบ่ทันก็เลยบ่ได้ลั่นเนาะ นี่บรรยากาศโอ้โห
ตื่นเต้นหน่อยนึงเพราะว่าขี่ได้รถจักรมาบ่ได้ขี่เรือจักเทื่อ
แม่น้องเที่ยวขี่เรือ
มื้อนี้ก็ได้ขี่เรือได้มีกัปตันพ่อน้องอ้วนพาไป
โดยพ่อน้องอ้วนพาขับเรือเนาะพ่อน้องอ้วนนี่เป็น คนขับเรืออยู่หมู่บ้านนี่เนาะก็เช่นแบบว่าถ้าใครอยาก ติดต่อขับเรืออีหยังสามารถติดต่อได้เด้อแบบราคาเป็นกันเองเนาะราคาน่าฮักน่าฮัก <laughs> มาบ้านนี่ต้องได้มาคนเดียวอู้บรรยากาศ
กำลังเย็นสบายเลยครับดีแต่เขาเอาเสื้อมาสองสั้นบ่สั้นละแม่นเถอะเปียกรถ
หนาว เดี๋ยวอู้ให้เบิ่งน้ำเนาะพูด น้ำ อันนี้เป็นสายไฟเนาะอันนี้เป็นเสาสัญญาณ เขาจะขี่ขึ้นเหนือเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าอันแม่น้ำอู่เนาะทุกคน อยู่บ้านนี่ฮัน รู้สึกว่าทุกหลังคาเฮือนที่มีเฮือเป็นของตัวเองเนาะบางลำกะบางเฮือนกะสองลำ แต่ว่าอู้รู้สึกว่าอู้ขี่เหืออันนี้อู้รู้สึกว่าอู้บ่ย้านปานใดเพราะว่ามันมีอันนี้กั้นหั้นนะ มีอันนี้กั้นตอนอู้ไป516มันบ่มีอันนี้กั้นก็เลยเฮ็ดให้ย้านหลาย นี่อันนี้กับ วิว อันนี้ไว้ผ่านวิวผาน้อยอ่ะบ่แม่นติ
ผาน้อยอยู่ทางนั้นพุ้นแก่นั้นพุ้น
อ๋อ นี่
แต่ว่าตัวนี้คันขึ้นไปได้ก็
งาม
ขึ้นไปงามๆอยู่แต่ว่าอาจจะบ่สู้ผาน้อยเพราะว่ามันอยู่ต่ำกว่า
เนาะ แม่น
แล้วก็มันแถวนี้มันสิมีแนวบัง
แม่น อันนี้พอน้องอ้วนขับเรือว้าวอู้งามขนาดตัวย่อยมึงไหม
เนาะ
เออใช่
ข้างหลังมันงามเนาะ
ใช่ไหม
นะ
ใช่ไหมงามเลยได้นี่ โอ้ สวยงามจริงๆ ว้าว
แต่ว่ามื้อนี้นี่ก็เป็นมื้อหนึงที่ว่าหนาวๆเนาะเพราะว่า
งามแฮง หนาว
ฝนก็บ่ตกดูแต่ว่ามันหนาว
แม่นอากาศมันเย็นวันนี้อยู่ที่อู้เบิ้งอัน นั้นอยู่ที่13องศานะทุกคน ตอนนี้นี่รู้สึกว่าฟินกับบรรยากาศแฮงเอออยู่ธรรมชาติโอ้โคตรมากบรรยากาศแบบนี้เลยทุกคนคือแบบรู้สึกว่ามาแบบนี้แหละอายุยืนยาวหลายปีเลย ตอนนี้ก็ซึมซับดื่มด่ำบรรยากาศเอาไว้หลายๆเนาะเพราะว่าเขาจะอยู่บ้านนี้อีกบ่เท่าใดมื้อเขาก็สิพากันกลับเลยสินะ อ้าคักแฮง
<laughs> เบิ่งนกแอ่นหลายๆ
ป้านกแอ่น พูน ว้ามืดมุมนี้ก็งามทุกคนพูน งามทุกมุมฮะ
ตัวนี้นี่นะตัวแม่น้ำนี่นะเขาเจ้าสามารถพายเรือคายักได้เลย
โอ้
แต่ว่า
เขาพาคืออันนี้
สำคัญเลยต้องแบบมีแบบคนลอยน้ำเป็นแล้วก็
เออ
ถึงที่ลอยน้ำเป็นก็ต้องใส่เสื้อชูชีพนะเพราะว่ามันค่อนข้างว่าอันตรายแต่
แมน แถวนี้เขาจะล่องเรือคายัก
ว่าคันได้ลองเรือมานี่สุดยอดเลยเบิ่งแม่น้ำเอ้ยเบิ่งบักไก่ใส่
แมน เออ อย่าเอามือลงอย่าเอามือลง
บักไก่ใส่บักเขียว
นี่ เย็นพูดน่ะอันนี้เป็นแกงเนาะทุกคน นี่
แต่ว่าบอลน่ะที่มันเป็นแก้งเป็นแก้งอันนี้เขาเจ้าสามารถวานแหได้เลย
อ๋อแม่นว่ะ
เพราะว่าป่ามันสิมักลี่อยู่ตามก้อนหินทั้งลุ่ม
แม่นว่ะ
นี่
โอ้ค่อยบ่เคยฮู้มาเลยนะนี่
แล้วก็เวลาเขาขี่เรือก็ต้องเป็นขี่ประมาณเร็วทั้งนี้เนาะเพราะว่า
อ๋อ
คันขี่เร็วน้ำไหลแห้งแล้ว
คันขี้เลี้ยวนะบ่ได้เลยแม่นบ่
มันสิซ่าแล้วก็ ขึ้นยากอาจสิต่ำมังหินได้เขาต้องพยายามไปแล้วที่ว่าน้ำมันไหลมาบ่แห้งแล้วก็
อ๋อ ทำมังหินได้
อาจสิเป็นแล้วน้ำลึก
อ๋อประมาณนี้เนาะ
แล้วตื้นมันสิต่ำหินได้
อ๋ออันนี้เป็นต้นไข่งามเนาะต้นไข่นี่เนาะ อู้สวยงามหลาย โคตรงามเลยทุกคนขี่เรือมาได้ระยะหนึ่ง โอ้วิวงามแฮงทุกคนต้องได้มาเด้อถ้าไผมาเมืองงอยเก่านะต้องมาซบแจม อันนี้คือระหว่างทางที่เฮาสิไปเนาะยังบ่ทันได้ฮอดหมู่บ้านเทื่อเพิ่นว่าใช้เวลาขี่เรือประมาณ40-50นาทีว่าง่ายๆสักชั่วโมงหนึ่งนี่แหละจึงค่อยสิฮอดเนาะ เฮาค่อยขี่ไปบ่ได้ขี่ไวเนาะนี่
เมื่อกี้มันไม่ได้ซ้ำนี้
เอาเลยก็
เรือเข้าไปไม่ได้ซ้ำนี้
แม่นว่ะเอาไวกว่านี้บ่ได้ว่ะ
บ่ได้หรอก
อ๋อ
ว่าจักมันได้แต่ซ้ำนี้แต่ว่าเบิ่งมันมีเปิดนี่คือบ่ไหว
อ๋อ ว้าวทุกคนวิวโคตรงามเลย
เบิ่งมีเปิดมันบ่ไหวนี่ไปนี่
เอา เออ
เขาเบิ่งแบบมันกว้างๆนี่แล้วมันคือบ่ไหวซื่อ
งามแฮงทุกคนเบิ่งนี่
ส่วนซิวขนาดเนาะ
ซิวขนาด งาม อันนี้บ่ฮู้ว่าเอิ้นผาอีหยังอันนี้
รถทง
<laughs> ตั้งชื่อให้อีกแหละ อันนี้ก็บรรยากาศแคมป์น้ำอู้
อันนี้ ผาเวียงไซนี่
เออตั้งอีกกันบ่
บ่เจ้าเอา
ใช่บ่
บ่
บ่เนี่ย
อันนั้นเขากั้นอย่างเจ้าอะ
อันนี้เป็นน้ำห้วยจากเทิงภูไหลเข้ามาสู่น้ำ
แล้วเขาเจ้ากั้นเหรอวะ
โอ้สวนมะเกี้ยง
แต่
นี่ สวนมะเกี้ยง ทุกคนเห็นสวนมะเกี้ยงเออ
โอ้แม่นี่เนาะ
อันนี้น่าจะเป็นเหือของเจ้าของสวนเนาะเบื้องสวน
สวนส้ม
มองนี่ตี้ที่เขาบอกว่าเป็นฮาลองเบ้นี่ คืออยู่ได้ ว้าวส้มแจ่ม งาม ทุกคนคลิปนี้ก็คือเอาบรรยากาศมาฝากทุกคนอีหลีเนี่ยฝากแท้ๆเลย
จะถ่ายอยู่อ่ะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
นี่ก็เป็นรถไฟผู้ผ่านนะครับเราก็เดินทางมา ตอนนี้นี่เด็กอยู่ที่อยู่หน้าผา ใช่แบบว่าคนนี้ไม่ใช่ครับ เด็กที่มันคือมีต้นไม้ที่ว่าเขียวแล้วก็ต้นไม้ที่ ว่าบ่มีใบจังหน่อยเนาะมีแต่งา มีแต่งา
ทุกคนอันนี้โบแน่ใจว่าทางนั้นเข้าไปน่าจะเป็นถ้ำเนาะ
ถ้ำบ่
ถ้ำบ่อนั้น
บนกลาง
ฮะ
บนกลางคุก
บอนกลางคุก
เอานี่
คุกเก้าอ่ะ
น้ำน้ำน้ำคุกเขาเราใส่
เอามาเบบ่ได้ก็บ่ได้บัดกลับ
งานใส่
พระเจ้าให้เข้าไปได้บ่
ก็พวกคุณ
ฮะ
บ่อกุ้ง บ่อกุ้ง
บ่กุ้ง
เออ
น้ำเวลาน้ำนอกน้ำคุณเลย
อ๋อ
น้ำออกจากภูเขามา น้ำเย็นๆแม่บอก
อ๋อ เวลาหน้ามันอันเวลาหน้าออกภูมันมามันสิอันออกนั้น ออกภูตัวนั้น
พระเจ้ากุ้งไปเลี้ยง
แม่น กูพูดกันอันนี้ ว้าทุกคนวิวนี่โคตรงามเลย อันนี้เป็นเฮือนพักว่ะ น่าจะเฮือนพัก
น่าจะได้พักเบิ่งตามมันลงคุบลงมันนะ
โอ้มาฮอดนี่ก็ยังมีเฮือนพักอยู่ทุกคนมาบ่ไกลๆละ มีคนมาพักอยู่บ่ตะกี้น่าจะมีหลายอยู่เนาะ
คิดว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ขี่เรือมา
เออ
อยากชื่นชมบรรยากาศแล้วก็แวะพักผ่อน
แม่น โอ้ งามเลยแหละ เอาขี่เรือมาได้ระยะหนึ่งทุกคนมาเห็นแถวนี้มันเป็น เขาเอิ้นหน้าผาเนาะแถวเป็นผาเป็นดานก้อนหินนี่ จำเลย
เออนั่น้
โอ อันนั้นเหือไอ้จั่ว เหือพระ เพิ่นขี่เหือใหญ่มาเนาะ
อืม
ส่วนเราขี่เหือเล็ก งามแฮง
แล้วนั่นสองจักอยู่
อืม งามขนาด โอ้ วิว
หน้าเว้นซุปเจียมหรอ
นั่นแหละทางหน้าผมเป็นซบเจียมแล้วว่ะ ไม่ได้ยิน ทางหน้าซบเจียมแล้วว่ะ
แค่ก็
ทางหน้าเป็นซบเจียมแล้วว่ะ
เอาเข้าได้มานี่แหละ
แม่นว่ะเอ้าฮอดเลยตัวย่อย
เอามาไว้ได้ปะ
ฮอดไวแท้ว่ะ ทางหน้าเป็นซบเจียมว่ะทุกคน โอ้โห บริเวณนี้การสังเกตเห็นเนาะทุกคนอันนี้ บ่ฮู้ว่ามันเป็นนออีหยังแต่ว่า รู้สึกว่ามันคล้ายๆนอที่เขาจะเอาไปเฮ็ดเจียอยู่บ้านอู้นะ ว่านอว่าเป็นนอซอดกับบ่แม่น บ่แม่นนอซอดแต่บ่ฮู้ว่าเป็นนออีหยัง แต่ก่อนนี้ตอนที่ยังบ่ทันมีโควิดนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวตลอดแล้วก็ซบแจมนี่นะจะแบบคนอยู่ภายในบ้านเขาก็คือสร้างเส้นพ่อน้องอ้วนนี่เนาะก็สิอาศัยแบบว่าขับเรือไปส่งแขกสินะขับเรือไปส่งแขกกลับไปกลับมากลับไปกลับมาแบบนี้หาเงินหาเงินหาเงินหาคำแบบนี้เนาะสิว่าง่ายๆกะส่วนแม่น้องอ้วนก็เฮ็ดร้านอาหารเป็นแม่บ้านก็คือแบบเป็นแม่บ้านจังได๋แบบอยู่ตามเฮือนพักขนาดก็สิไปอนามัยเฮือนพักไปอีหยังแล้วก็สิมีกันนวดมีอันเดอร์แด่สิเนาะอยู่ตามมา ตามอยู่บ้านหั่นให้แขกประมาณนี้เนาะการหาอยู่หากินกะแต่ว่าพอมีโควิดมาแล้วนี้แล้วก็ เงียบเหงาแฮงพ่อน้องอ้วนกะมีตั้งแต่ดนๆก็สิได้ไปรับส่งแขกอยู่เทื่อหนึ่งช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีแขกต่างประเทศมามีตั้งแต่แขกคนลาวนี่มาแต่ว่าส่วนหลายเขามาเขาก็บ่มานอนหั้นนะเขาก็สิไปกลับสินะมีแต่รู้สึกว่านักท่องเที่ยวที่ยังอยู่ในบ้านเมืองงอยเก่านี่มีแต่อู้กับโต้ยสองคนแหละที่ยังอยู่เพราะว่าส่วนหลายเขามาแล้วเขาก็กลับหมดสินะ อันนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนเนาะ บรรยากาศอีหลีเด้บ่ฮู้สิเอาอีหยังมาฝากทุกคนมีตั้งแต่บรรยากาศซื่อๆเอาบรรยากาศงามๆมาฝากแบบซัวสิมีโอกาสได้มาจั่งซี้มันบ่แม่นเรื่องง่ายหั้นน่ะ ตอนนี้เรากะ อันนี้ ฮาลองเบ้ฮาลองเบ้นี่คือสิแม่นอันวิวที่มันเป็นผาสองฟากฝั่งนี่เลยเนาะประมาณนี้เนาะที่อันอ้ายประดับดินบอกว่าเขาให้ใส่ยาว่าฮาลองเบ้เมืองงอยนี่ <laughs> งามอีหลีทุกคนขี่เรือมาแล้วซิวซิวบ่ได้คิดหยังเลยแบบชิวตัวย่อยรับมันบ่
อยากรับ
อยากรับ
แล้วก็รับไปได้นึง
รับหน่อยหนึง น้ำเขียวแหงเลยน้ำนี่ ส่วนหลายชาวบ้านเขาก็สิมาหาปูหาปลาเนี่ยเนาะไป กิน เพราะว่าช่วงนี้เขาบอกว่าซีนแพง <laughs> ก็เลยเฮ็ดให้ เขาอาศัยการหาปูหาปลาไปกินแทน แต่ว่ากินหลายก็เบื่อเด้ แล้ว ใกล้สิฮอดหมู่บ้านละตัว เทิงนี่ก็เป็นผาหมดเลยเนาะแต่บ่ฮู้เสื้อผ้าหยังไวเนาะ
ไวพอสมควรเนาะ แม่นไวพอสมควรบ่คิดว่าสิไวปานนี้
แม่น คิดว่าสิยังสิโดนอยู่ก่อนสิฮอด
แต่ก็ดีกันหนาวๆล่ะ
แม่นมื้อนี้อากาศหนาวอีหลีทุกคน
หนาวอีหลี
มื้อนี้อากาศหนาวแฮง เราอาจจะอยู่นี่ต่อคืนหนึ่งหรือจังใดเราก็สิได้กลับเมืองงอยนะทุกคน พวกเราสิพากันกลับเมืองงอยแล้วก็ สิไปเอาเครื่องอยู่เฮือนไอวินโดหลังจากนั้นอาจจะเข้าบ้านนายางเนาะพวกเราบ้านนายางใต้บ้านสวนเผาเรือน่ะพวกเราจะพากันไปนอนโฮมสเตย์อยู่ฮั่นคืนหนึ่งแล้วก็พากันทุกคนไปเบิ่ง
กลับมื้อนี้บ่
ฮะ
กลับมื้อนี้บ่
บ่
กลับมื้อใด
เอาเขาต้องค่าตลาดก่อนตัวแล้วค่อยกลับบ่
อ๋อ แสดงว่าถ้าไปกลับมื้อตลาดเนาะ
เออเขากลับคือตลาดตอนสวย เขาสิท่าพาทุกคนเบิ่งตลาดก่อน ตลาดของบ้านเมืองงอยเก้านะมันสิพิเศษทุกคนมันสิมีแม่ค้าหลายๆหมู่บ้านมารวมกัน แล้วก็10มื้อจังค่อยสิเปิดตลาดเทื่อนึงแล้วก็เลยเฮ็ดให้ <coughs> พวกเราแบบอยากอยู่หั้นนะมันแบบอีก2-3มื้อมันสิฮอดเสียนะแล้วก็เฮ็ดให้พวกเราอยากอยู่ต่อแล้วก็ หลังจากนั้นแล้วก็พวกเราก็ต้องสิกลับเข้าไปเมืองงอยใหม่แล้วหลังจากนั้นก็สิเอาเครื่องอยู่ไอวินโดว์พวกเราฝากเครื่องไว้หั่นเนาะแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็สิไปบ้านนายางใต้นายางใต้ก็คือเป็นบ้านชนเผ่าลื้อเนาะเป็นบ้านชนเผ่าลื้อพวกเราสิไปนอนพักโฮมสเตย์อยู่หั่นแล้วก็สิพากันไปกินอาหารของชนเผ่าลื้อให้คนให้ชาวบ้านที่อยู่หั่นหรือว่าเจ้าของโฮมสเตย์หั่นแต่งให้เรากินเนาะแล้วเราก็สิไปเอาบรรยากาศวิถีชีวิตของชนเผ่าลื้อในลาวมาฝากทุกคนว่าสิเป็นแนวใดประมาณเนี้ยเนาะนี่ก็คือภาพบรรยากาศที่อู้เอามาฝากทุกคนที่ขี่เรือจากบ้านเมืองงอยเก่ามาซบแจงเนาะซบแจมนี่ประมาณนี้เนาะ เฮาก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะเดี๋ยวทางหน้านี่ก็สิพากันลงเรือแล้วก็เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะอูสิถ่ายบรรยากาศบ้านซบแจงมาให้ทุกคนเบิ่งอย่าลืมโอ้ยอย่ายิ้มอย่ายิ้มเลย <laughs> ไปทางนี้ดีกว่าวิวงามกว่า <laughs> ทางบริเวณนี้ก็สิเป็นนะสวนผักของชาวบ้านเนาะทางหน้านี่เราก็สิจอดเรือแล้วเราก็สิขึ้นหมู่บ้านละกะคลิปวิดีโอนี้กะสิลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อูกับตัวในคลิปต่อไปเด้อเพราะว่าหลังจากที่เราไปบ้านลือแล้วก็ <laughs> บ้านลือแล้วเราสิเข้าหลวงพระบางหลังจากนั้นเราก็สิอัน เข้าหลังเข้าหลวงพระบางแล้วหลังจากนั้นเราก็สิไปไชยบุรี
อ้าวอ้าวเฮือจักดับ
ว่าเพิ่นจังดับเพิ่นจังดับมันเราสิไปไชยบุรีแล้วก็เราสิไปหงสาอีหยังแล้วก็หลังจากนั้นเราสิขึ้นหลวงน้ำทาบ่อแก้วหลังจากจบทริปเหนือละพวกเราสองคนก็สิได้แยกกันละตัวก็สิไปอีหยังก็ตัว
หืม
อยู่จะไปไหนนะโยสิไปใต้
ใต้
เออโยสิไปใต้เออโย <laughs> ตัวสิไปใต้ส่วนอูกะอูสิมีแผน
เจ้าหัวเขาบ่ได้
ไปซ้ำเหนือเนาะ
นี่ว่ะ
ไปซ้ำเหนือต่อ
มันบ่
คลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อพร้อมบรรยากาศงามๆอยู่ที่ท่าเรือสิขึ้นบ้านศพแจมนี่
เอาหัวซุปปัตนาเหรอซุปนี่ น่าวะ
<laughs>
ตัวทัดเนื้อเนื้อทัดเนื้อตัวนั้นเป็นตัว